นายสรสิทธิ์ อินทรนะฮะหรือว่าคุณลุงโด้นะครับ ครับก็ รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ มาร่วมงานกับ ศิลปินซึ่งเป็นหลานชายนะก็ ในเรื่องของ วัฒนธรรมนะครับ ส่วนตัวเองนี่ก็คือตอนนี้ครับ ก็เป็นเจ้าของนะฮะร้านสุริพรเคหภัณฑ์นะจำหน่ายวัตถุก่อสร้างแล้วก็ ก็ เป็นเจ้าของสวนน้ำราศีรีสอร์ทด้วยนะครับตอนนี้ก็ ในหน้าที่ของตัวเองก็เป็นกรรมการผู้จัดการแล้วก็ในด้าน ของ สังคมส่วนรวมตอนนี้ก็มีตำแหน่งเป็นประธานสภาวัฒนธรรม อำเภอบรรพตพิสัยแล้วก็เป็น คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัด นครสวรรค์ โดยตำแหน่งนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ทำงานธรรมาภิบาลจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ของจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็เป็นประธานมูลนิธิ โรงเรียนบรรพตพิสัยพิทยาคมนะครับ แล้วก็ก็ขออีกหลายตำแหน่งนะครับก็ ขอแนะนำเกริ่นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ ครับก็จะพูดถึงตอนสมัยวัยเด็กนะครับตัวเองก็เป็นลูกชาวไร่ นะครับชาวไร่คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นชาวไร่มีสวนมีอะไรพวกนี้ก็แล้วก็แม่ก็คุณพ่อคุณแม่ก็เป็น ค้าขายด้วยนะครับวัยเด็กนะครับวัยเด็กเนี่ย อยู่ที่ ตำบลตะเคียนเลื่อนนะครับหมู่ เรียกว่าวัดเกาะหงนะครับเป็นวัด ที่มีคุณค่านะครับ เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรม และการประพาสต้นด้วย เมื่อวัยเด็กเนี่ยก็จะอยู่กับพ่อกับแม่ น้อยมากนะครับเพราะว่าเนื่องจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแม่ก็ มีอาชีพค้าขายนะขายก๋วยจั๊บ นะครับก็แล้วก็ถ้าว่างจากงาน ภาคเกษตรแล้วนะครับก็จะมาทอเสื่อ ก็เป็นเสื่อหวายของประจำท้องถิ่นนะครับของบ้านเกาะหงนะครับ แล้วคุณพ่อก็ มีอาชีพค้าขายจากทำไร่แล้วก็มาขายขายก๋วยจั๊บ นะครับก็เด็กๆนี่ก็จะเห็นในเรื่องของ ความยากลำบากของคุณพ่อคุณแม่นะครับการทำมาหากินแล้วก็ จากที่เห็นมาเนี่ยก็ ตอนวัยเด็กเนี่ย คุณพ่อขายก๋วยจั๊บเนี่ยก็ต้องมาช่วยคุณพ่อนะฮะโม่โม่แป้งนะครับอย่างที่เห็นด้านหลังเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย เครื่องจักรหรือว่าการทันสมัยของเรื่องของอาหารนะการทำอาหารเครื่องมือการทำอาหารเนี่ย ยังไม่ทันสมัยเหมือนปัจจุบันนะก็คิดว่าณปัจจุบันนี้เราก็ จะไม่เห็นวิถีชีวิตต่างๆที่ได้เกริ่นมาขั้นต้นว่า ไม่ไม่ค่อยได้มีนะครับอย่างโม่แป้งตอนนี้ ณปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้ว นะฮะมาโม่แป้งทำขนมมาโม่แป้งทำ อาหารเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วแล้วก็เรื่องของการจักสาน นะครับจักสานเสื่อนะเสื่อหวายตอนนี้ก็ เรียกว่าไม่มีแล้วก็ได้นะฮะไม่มีแล้วก็ได้หาได้ยากนะครับเสื่อหวาย ครับสมัย ชีวิตตอนเด็กๆก็ ค่อนข้างอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยค่อนข้าง รู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ลำบาก นะครับก็เป็นชีวิตที่ ต้องดิ้นรนนะต่อสู้ด้วยตัวเองมาตลอดนะครับ ก็ จนถึงปัจจุบันนะครับ อ่าเรื่องที่ตัดตัดก่อนได้ไหม ของการแรงบันดาลใจในการที่ ทำงานสะสมนะครับเนื่องจาก ตัวเองเนี่ยเป็น นักเดินทางในการทำงานนะครับสมัยตั้งแต่เด็กตั้งแต่วัยรุ่นแหละตั้งแต่เด็กก็ได้ครับตั้งแต่เด็กก็คือพ่อแม่เนี่ย อาจจะต้องมีการโยกย้ายการทำมาหากินตามฤดูกาล นะครับอย่างเช่น หน้าหนาวก็ย้ายมาอยู่อีกที่หนึ่งหน้าหน้าน้ำก็ย้ายมาอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ก็ได้ได้ได้เห็นวิถีชีวิตตั้งแต่พ่อแม่ทำ ไร่ทำสวนเพราะตัวเองเป็นลูกชาวไร่ชาวสวนนะครับแล้วก็ หลังจาก คุณพ่อคุณแม่เสียแล้วเนี่ยก็มาอยู่กับ พี่สาวของ คุณแม่ซึ่งเป็นคุณป้าอ่อนศรีนะครับซึ่งคุณป้าอ่อนศรีเนี่ยเป็นคนโบราณนะครับเป็นคนเจ้าระเบียบ แล้วก็มีข้าวของเนี่ยโบราณเนี่ยสะสมเก็บไว้เยอะนะครับ นะฮะเมื่อมีการรื้อถอนบ้านแล้วก็คุณป้าเสียแล้วก็ บาง สมบัติบางอย่างหรือว่าทรัพย์สินบางอย่างเนี่ยกระจัดกระจายนะครับไม่เป็นที่ไม่เป็นทางนะครับทำให้ สมบัติที่มีค่าหลายๆชิ้นที่เราเคยเห็น มันก็สูญสลายหายไป ครับแล้วก็เนื่องจากตัวเองเนี่ย ทำงานแล้วก็เป็นคนเดินทางนะครับทำงานเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้าง นะครับ ซึ่งการก่อสร้างเนี่ยก็จะย้าย พื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะที่สำคัญก็คือย้ายไปอยู่ทางเหนือเป็นหลัก อยู่เชียงใหม่ นะครับ สองปีอยู่พะเยาสี่ปีก็ จะได้ไปเห็นขนบธรรมเนียมประเพณีและการอยู่ การกินการใช้ชีวิตของคนเหนือซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ มีความแตกต่างกับวัฒนธรรมภาคกลางนะครับเพราะฉะนั้น วัฒนธรรมของแต่ละท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับเราก็จะไปเห็น วิถีชีวิตเห็นการทำงานเห็นเครื่องไม้เครื่องมือซึ่งซึ่งมัน มีความแตกต่าง กันอยู่ในการ ในการ ครองชีพนะครับแล้วก็ได้เดินทางได้ไปเที่ยวหลายๆที่ นะครับได้เห็นการสะสม ของนักสะสมนะฮะสะสมนักสะสมเป็นเป็นร้าน ขายของเก่าเป็นร้าน แล้วก็มีพี่ๆบางท่านนะก็ แนะนำนะแนะนำอยากให้เราเนี่ย เก็บเอาไว้เป็นสมบัติเอาไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษานะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณ ท่านอาจารย์วันชัยศรีชมพูนะครับซึ่ง ท่านก็ได้แนะนำในเรื่องของการเก็บสะสมของโบราณ ซึ่ง เป็นโครงของ กระทรวงศึกษาธิการนะครับในเรื่องของสพท นะครับที่จะเป็นแหล่ง เรียนรู้ของ เด็กๆและก็บุคคลทั่วไป นะครับซึ่งก็สามารถที่จะเป็น แหล่งเรียนรู้ แหล่งศึกษาแล้วก็ต้องขอบคุณสถานที่ที่สำคัญที่ให้ความรู้ อย่างเช่นของจ่าทวีพิษณุโลกซึ่งก็ไปได้ดูงานของท่านมาซึ่งท่านเป็น ปูชนียบุคคลนะของ การเก็บสะสมนะตั้งแต่ท่านยังเป็นวัยหนุ่มจนณปัจจุบันเนี่ย ท่านก็มีวัยชราถึงเก้าสิบกว่าปีแล้ว แต่ท่านก็ยังแข็งแรงนะครับ ผลงานของท่านที่เราไปดูเนี่ยมันมีคุณค่า ประเมินไม่ได้นะเราก็เป็นนักเก็บสะสมรุ่นใหม่ ก็คิดว่า สิ่งที่ ผู้ใหญ่ท่านนี้ที่เราได้เห็นเนี่ยเป็นต้นแบบเนี่ย ท่านได้ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจ แล้วก็กำลังทุนทรัพย์ซึ่ง ซึ่งการเก็บสะสมเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่กำลังกายกำลังใจอย่างเดียวมันต้อง มีความรักและความผูกพันและมีความตั้งใจจริงๆนะ แล้วก็มีความทุ่มเทนะครับที่จะ ทำผลงานในเรื่องของการเก็บ สะสม วัตถุที่มีคุณค่านะครับทางด้านความรู้ทางด้านจิตใจ และเรื่องของ บริบทรากเหง้าของท้องถิ่นนั้นๆนะฮะท้องถิ่นในพื้นที่นั้นๆเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ในเรื่องของ การไม่ลืมวัฒน